ก็สวัสดีครับ สมาชิกเทวดาบอก วันนี้เราก็จะ ลองลุ้นหวยลาวก่อทุนดูก่อนหวยออกนะครับก่อนรัฐบาลออก ก็เมื่อวานนี้ผมก็ร้องเพลงเกี่ยวกับลุงพลนะครับมีบางท่านเข้ามาบอกว่าผมไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวผมไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าผมร้องเพลงเพื่อเอากระแสนะครับคือคนละอย่างคนละประเด็นนะครับ เพราะว่าหน้าหน้าที่ผม <coughs> จะมาเตือนสงครามโลกเลยนะครับ เรื่องลุงพลนี่มันเป็นเรื่อง กระจอก นะครับถ้างั้น ท่านได้จะเตือนผมไต่ตองก่อนจะให้ผมทำเป็นหวยเลยไงครับ ผมมีหน้าที่หลายอย่างนะครับ ผมต้องร้องเพลงผมต้องทำหนังอีกนะถ้างั้นผมรู้ตัวเองแล้ว ผมรู้ทำถึงขั้นทราบโลกเกิดและมูลเลยนะครับ ถ้าผมจะผิดพลาดประการใดเนี่ยผมจะต้องรู้ก่อนนะครับ ที่ผมต้องร้องเพลงนั้นคือเผื่อกระแสมันมานะครับ เผื่อกระแสมันมาเพราะเพลงนะครับ เพราะผมเป็นนักดนตรีเนาะ ท่านจะให้ผมทำแต่หัวยังไงครับ อืมทีนี้ก็มาว่ากันนะครับ ต่อไป ไล่โควิดนะป้องกันภัยแล้งฝนตกอีกนะครับเออแล้วก็มีสงครามอีกหน้าที่ผมเยอะนะอืม ฉะนั้นหวยผมให้ตำราท่านไปท่านก็ไปทำเองนะถ้าเกิดว่าผมต้องทำเพลงทำ ธุรกิจอื่นนะครับผมก็ไม่ได้มีเวลามาทำอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมผมทำช่วงนี้เพราะมันมีโควิดนี่แหละคนลำบากกันเยอะเข้าใจตามกันนะครับ ถ้าผมไม่ร้องเพลงชี้นำเนี่ยนะครับ มันก็จับผู้ร้ายไม่ได้เชื่อผมเลย นะครับ อ่ะก็มาดูกันที่ มังกรเลือกให้นะครับอันนี้วันนี้นะครับ มังกรเลือกให้นะครับถ้าตีถ้าตีก็คงจะเป็นเก้านะครับ เก้า เก้าเจ็ดหกแล้วกันนะเก้าเจ็ดเจ็ดนะที่มังกรตีให้นะผมตีให้แค่นี้นะครับ เก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ อันนี้ลูกชายเลือกให้มีแค่นี้นะครับตีตามประเด็นนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เขาเลือกเมื่อแล้วเขาเลือกมันมีเก้า ห้าศูนย์เพราะว่าเขาเรียกเขาเรียกสูงกลางต่ำนะ ก็ได้เก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์นะครับเพราะว่า เจ็ดกับเก้านี่เป็นสูงนะครับ แต่วันนี้เขาเลือกเก้า กลางกลางสูงกลางกลางก็นั้นก็ นะเขาเรียกเขาเรียกสูงกับกลางอะไรนะครับ นะ อันนี้ที่ลูกชายเลือกนะครับ อันนี้ก็ดูนิมิตผมนะครับนี่นะครับดูนิมิตนะ นี่ นิมิตเห็นตุ๊กแกลุ้นวันนี้ก่อนนะครับหลักเจ็ดนะครับ หลักเจ็ดนะครับแล้วก็ ส่วนรัฐบาลนะครับเลขเจ็ดนี่มาหน่วยได้นะครับ มาหน่วยได้แล้วนะครับหลักสิบไม่มาแต่คงมาหน่วยได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปคัดว่าถ้าเจ็ดมาเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับซึ่ง ยังเหลือเลขรถพ่อผมนะครับ เลขรถพ่อผมนี่มันต้องลดแต้มเหมือนกันนะครับดูก่อนถ้าถ้าเจ็ดมาก็เหลืออีกคันหนึ่ง นะครับ เหลืออีกคันหนึ่งคันสีเหลืองนะครับมีสองคันนะครับ นะเช็คแล้วนะครับทีนี้ก็ อันนี้ มังกรเลือกหกตัวนะครับ มังกรเลือกหกตัวจาก ครบบนนะครับสูตรหนึ่งนะครับมังกรเลือกอ่ะ ศูนย์แปดสามห้านะครับอันนี้เขาเลือก เขาเลือกอ่ะ ครบสองตัวบนนะครับครบสองตัวบนนะ คือยังไม่รวมว่าจะเป็นสามตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อีก อีกชุดที่สองเขาเลือกเจ็ดศูนย์แปดเก้านะครับซึ่งมันมีครบบนอีก ชุดที่สองคือผมทำไว้สองสูตรนะครับ แล้วก็หน่วยบนนะครับหน่วยบนมีศูนย์ สอง สาม ห้านะแต่มันก็เลือกศูนย์เป็นหลักหน่วยนะครับ นะครับ อันนี้ถ้าผมนิมิตเห็นตุ๊กแกนะครับมันจะออกอย่างนี้แหละนะ นะครับ ดูเอานะครับแต่ว่าจะมีเจ็ดเจ็ดยืนเลย เจ็ดยืนมี มีหก มีหกก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ แฟนนิมิตเห็นลูกชายคนโตนะครับเห็นลูกชายคนโตนี่จะมีแปด จะมีแปด ยืนรองเก้านะครับ ขี่จักรยานไปด้วยกันหรือว่าเจ็ดจะมาอีกนะรัฐบาลงวดนี้นะครับ ดูวันนี้ก่อนนะ ถ้าดูวันนี้ก็ชี้ไปที่ตรงนี้นะครับหลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดตามสูตรก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอันนี้คือวันนี้รูดเจ็ดอย่างเดียวเลยนะครับ มีมีหนึ่งตัวเดียวก็คือ หนึ่งหกหกหนึ่งนั่นก็เป็นเจ็ดนะครับ นะ แล้วก็ เลขที่ผมได้เมื่อคืนนี้นะครับที่ว่าชัดเจนแล้วล่ะนะครับ ก็ ท่านใดที่โอนเข้าบัญชีนะครับก็จะได้เต็มๆนะคิดว่า มีโอกาสหามนะ มีโอกาสหามกับเบิ้ลแล้วล่ะนะครับถ้าดูเมื่อคืนนี้ผมนี่ไปเข้าห้องน้ำ นะ แล้วโถส้วมมันมีสองข้างนะครับโถส้วมมีสองข้างนะครับแล้วก็ อันนี้ตามตาม ตามสูตรนะครับก็จะมีเนี่ยครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งอันนี้คือสามตัวนะครับ แล้วก็ กลับด้วยก็เป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดบ้านเลขที่ ลูกชายคนโตนะครับบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ถ้าเห็นลูกชายบ้านเลขที่ ชอบออกนะครับไม่บนก็ล่างนะครับเจ็ดศูนย์แปดเนี่ยหกประตูนะครับ ตอนนี้ก็จะชี้ชัดไปที่นะครับ รัฐบาลนะครับชี้ชัดไปที่ เน้นแปด ลองเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ลองเจ็ดแล้วนะข้างบนนะ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างก็ เน้นสี่ลองห้านะครับ ส่วนศูนย์นะครับส่วนศูนย์เป็นตัวตัวแปรนะครับศูนย์เป็นตัวแปร จะมาหลักร้อย หลักหน่วยได้นะครับหลักร้อยหลักหน่วย แต่ถ้ามาล่างเป็นหลักสิบนะครับศูนย์นะครับ แต่ถ้ามาบนนี่มาหลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับ เจ็ด เจ็ดที่ผมให้ไปคือหลักสิบใช่ไหมครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดหน่วยนะครับที่ผมลงเลขดับไปใช่ไหม ยกเว้นนะครับถ้ามันออกเจ็ดเจ็ดนะครับก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า มันเป็นเลขเบิ้ลนะ เลขดับก็หลุดได้นะครับตอนนี้เจ็ดอ่ะไม่ดับแล้วนะครับเจ็ดเนี่ยเจ็ดไม่ดับ ไม่ดับทั้งหมดนะครับดับหน่วย ไม่ได้นะครับดับดับสิบอยู่นะครับ แต่ถ้ามันมาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดนะ ได้เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะส่งให้คนที่โอนค่าน้ำมันนะครับเพราะว่าตอนนี้ เลขมีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมจะเน้นจะจะให้แล้วแต่แต่ผมคิดว่าจะออกบ้านเลขที่ผมนะครับบ้านเลขที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นบ้านเลขที่ที่อยู่หนองคายเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็บ้านเลขที่ที่อยู่สกลนะครับ แต่ บ้านเลขที่ทั้งสามหลังติดสองนะครับติดสองนะเออติดสองนะครับเออจะสองอะไรนะครับเออ ถ้าออกบ้านเลขที่มีสองหลักสิบนะครับสองหลักสิบ นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้บ้านเลขที่ผมกับ เลขรถพ่อผม นะบ้านเลขที่ทั้งสามหลังแหละนะทั้งหนองคาย สกลนะครับ แต่วันนี้รุ่นราวกันก่อนนะครับท่านใดที่ยังไม่โอนค่าน้ำมันเนี่ยผม ผมจะยังไม่ให้สามตัวนะครับแต่ผมมั่นใจว่าถ้าหามนะนะครับ เลขเลขที่จะหามได้ก็คือนะครับเจ็ดกับแปดนะครับบอกตามตรง หามเบิ้ลหน้านะครับหามกับเบิ้ลหน้าคือเจ็ดกับแปดนะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้ รหัสนะครับก็ โอนมาที่บัญชีแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะยกเลิกนะครับเลขที่ส่งไปให้นะครับบางตัวนะครับ อ่าเลขบางตัวผมไม่ได้เอาแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมให้ไปท่านอย่าไปซื้อหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ครับหลังลาออกผมก็จะอัดคลิปรัฐบาลเลยแล้วแล้วก็ ใครช่วยค่าน้ำมันนั่นแหละก็จะได้ เลขหามเบิ้ลหน้านะครับเลขหามหรือเบิ้ลหน้านะครับ อ่า แต่ถ้าบ้านเลขที่ผมนะครับบ้านเลขที่ผมงวดนี้ สามหลังมีสองนะครับเออ สองจะมาหน่วยหรือมาสิบนะครับเออ นะค่อยว่ากัน ส่วนเบอร์โทรผมก็ยังมาได้อยู่นะครับเบอร์โทรผมนะ เออถ้าเกิดเลขมันดังมากๆนะครับ ถ้าเกิดเลขมันดังมากๆก็ จะหามและเบิ้ลนะครับสังเกตดูนะจะเบิ้ล ซึ่งมันก็จะหนีตำรานะครับอันนี้นะครับนี่ ผมส่งไปท่านใดได้รับแล้วก็ชี้มาแจ้งมาด้วยนะครับส่งไปแล้วนะครับสูตรนะครับ สูตรเทวดาจากเงินล้าน นะตอนนี้มั่นใจว่าเจ็ดจะมาหน่วยได้อยู่นะครับนะ ท่านใดที่บอกว่าผมตัดผมยังไม่ได้ตัดนะผมตัดแค่หลักสิบนะครับหลักหน่วยผมยังไม่ตัดนะครับเจ็ดนะเออ แต่ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเลขรถพ่อผมก็มีเจ็ดอยู่นะครับ อีกคันหนึ่งนะไอ้คัน คันนั้นไม่มาก็เหลืออีกหนึ่งคันนะครับว่ามีสองคันนะ แต่แม่เขาฝันเห็นผมนะครับถ้าแม่ฝันเห็นผมมีเจ็ดนะครับมีเจ็ดติดอยู่ นะ ซึ่งตอนนี้เหลือ เหลือบ้านเลขที่หลังเก่าที่ผมเกิดนะครับ มีบ้านที่หลังเก่าผมมีมีสอง มีสองหมายเลขนะครับซึ่งเป็นเลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขเจ็ด นะ ส่วนบ้านเลขที่ทั้งสกลหนองคายรวมกันเนี่ยก็จะมีสองนะหลักสิบนะ คือก็คือจะมีเจ็ดอยู่ท้ายนะครับทั้งนั้น ท่านใดที่ไม่โอนค่าน้ำมันก็จะไม่ทราบเลขเลขที่บ้านผมทั้งสามหลังสามหลังแล้วออกหลังหนึ่งแล้วกันนะครับชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งเพิ่มเข้าไปนะครับตัวไหนที่ตัดก็จะตัดให้นะครับตัวที่ไม่ออกนะครับ ไอ ตัวที่ตัดได้นะครับตอนนี้นะครับสี่เจ็ด นะสี่เจ็ดสี่เก้าตัดล่างนะครับออกจากล่างนะครับ อ่าที่ผมส่งให้ท่านนะครับ สี่ สี่หกสี่เจ็ด สี่ห้านะครับ ไอ้ที่ส่งไปที่เป็นเลขล่างนะครับท่านตัดออกนะครับนี่สามตัวนี้ข้างล่างตัดออกนะครับ ท่านใดที่โอนค่าน้ำมันมาเนี่ยตัดเลยเลยนะครับเพราะว่าผมจะต้องกันน้อยๆนะครับนี่นี่ เลขสามตัวนี้ตัดออกจากเลขล่างเลยนะครับ ที่ส่งให้นะครับเหลือเหลือสี่อะไรนะเหลือสีที่ออกได้มีไม่กี่ตัวนะครับอ่ะ ตัดออกนะครับ ไม่ออกแล้วนะครับตัดออกแล้วนี่เห็นไหมการที่เรารู้นิมิตเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับเนี่ย นะตัดออก ล่างนะครับล่างนะ ที่ส่งให้เราว่าเลขไม่มาบนอยู่แล้วนะครับดังนั้น ตัดออกจากล่างนะครับก็จะเหลือแค่ไม่ เลขสี่ไม่กี่ตัวเนี่ยนะฮะเออ ก็จะเหลือตัวที่ผมซื้อตัวละพันนะครับนะอันนี้ตัวที่ห้าร้อยเนี่ยผมไม่ผมไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะครับก็ตัดออกนะครับอ่ะ ท่านใดที่ยังไม่โอนค่าน้ำมันมาครับอยากทราบบ้านเลขที่หลังที่ผมเกิดนะครับ นะอันนี้ผมเห็นบ้านเก่าเลยนะครับ เห็นตุ๊กแกไปเกาะที่ถัง ถังหรือกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำแบบคนอีสานเรียกกระติกน้ำนะนะเออ ซึ่งได้เห็นนิมิตแบบนี้นะครับออก เรียกว่าจำวันเกิดผมนะ แล้วก็รหัสรหัสผมรหัสผมมีอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวนี้มีเจ็ดติดนะครับผมยังไม่ได้บอกท่านนะครับอันนี้ เจ็ดติด นะ สี่ตัวออกทุกครั้งนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะสี่ตัวออกทุกครั้งนะครับนี่ เจ็ดที่มีอยู่ในสี่ตัวนี้นะครับรหัสผมเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมฝันเห็นบ้านเกิดตัวเองนะครับเนี่ยจะออกอยู่ในสี่ตัวนี้นะครับ ออกทุกครั้งนะครับท่านใดที่โอนค่าน้ำมันก็ไม่ได้สี่ตัวนี้นะครับ นะ ส่วนท่านใดที่ถูก หวยเราอันนี้เป็นหมื่นนะครับก็ แจ้งไว้ด้วยนะครับผมว่าต้องออกสามตัววันนี้มีความรู้สึกว่าจะออกสามตัวนะครับ ให้ดูใหม่นะครับ อ่ะท่านชอบชุดนี้ท่านก็เลือกเอาอันนี้คือชุดตามนิมิตนะครับนี่ชุดตามนิมิต นะ นิมิตผม นะแต่ถ้านิมิตแฟนอยู่ตรงนี้นะครับนิมิตแฟน นี่นะครับ นิมิตแฟนก็จะเป็นนี้ครับ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับอันนี้คือนิมิตแฟนนะ นี่ท่านเลือกเอา เจ้าของผมเลือกของแฟนนะ นิมิตของแฟนก็จะมี เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดแปด นะครับ นะท่านเลือกเอานะครับจะเอาชุดไหนนะครับอ่ะเจอกันคืนนี้หลังหวยลาออกผมก็จะมาชี้แจงว่าเจ็ด สี่ตัวนั้นนะครับ ซึ่งผมทิ้งปมเอาไว้ว่า ถ้าผมยังไม่นิมิตเห็นตุ๊กแกเนี่ยผมยังไม่เอาเจ็ดนะแต่ตอนนี้ เจ็ดติดเลขดับนะครับ ถามว่าคราวแล้วมันก็ดับนะครับ ก็มาทุกครั้งซึ่ง สวรรค์ท่านเคยบอกว่าจะให้เจ็ดนะครับออกห้าหรือหกงวด หรือว่ามันจะมาหน่วยนะครับซึ่งตอนเนี้ย นะมี สี่ตัวในใจแล้วครับท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันก็จะได้สี่ชุดนะครับขอบคุณครับ